อยู่น้ำอ่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ตอนนี้ มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ทะเลสวยมากนะครับตอนนี้ ทะเลสวยมากเลย
ตอนนั้นเรามาทำไมมันสูง
สวยมากเลยครับเนี่ย เนินนางพญา สวยมากนะครับเนี่ย นี่เหรอไปไหนหมดแล้วกุญแจ เหรอ ไม่คล้องแล้วเหรอ
มองไม่เห็น
ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมง เย็นแล้วนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแดด อากาศกำลังดี
ถ่าย หาที่พักกันเหนื่อย
เนินนางพญา ที่นี้ร่วมใจผู้รัก ใจปรารถนา
พ่อมาถ่าย กินมั้ย กับแม่เด้อ พ่อมาถ่ายกัน พ่อมีเขากางเต็นท์นอนได้ด้วยเหรอ ไม่เอาเต็นท์มากางนอน
เออ
<laughs> นอนตรงนู้น
นอนยังไง
นู่นก็กางเต็นท์นอนได้ด้วย
อืม
สวยๆพ่อถ่ายวิวทะเล
สวยจริง จุดชมวิวหาดเจ็ดตะวัน เจดีย์กลางน้ำเจดีย์กลางน้ำ อยู่ตรงไหนเนาะ
แม่เขาว่า
ทางท่องเที่ยว ก็มีหลายจุดนะครับนี่ มีหลายจุดให้เที่ยวเลย15 จุด เที่ยวหมดไหม
แล้วตรงนี้เราไม่ได้ลงเนี่ยที่ยิงเข้าไปได้เนี่ยเราผ่านมาแล้ว
ไหน หาดลับแล
ถ้าสั่งกระจาย
หาดคุ้งวิมาน หลายที่ ผมไปไม่ทั่วแล้ววันนี้ 4 โมงเย็นแล้ว อันนี้เป็น หินลงไปเนาะ เมื่อกี้เราลงมาจากตรงนู้น
ถ้าเดินไปหารูปตรงนี้ได้
เฮ้ยไม่ได้เขาไม่ให้ออก มาแล้วลุงมาแล้วนะครับตอนนี้
เชิญเลยครับกี่คนนะ
4 คนครับ เราไปเที่ยวเจดีย์กลางน้ำกัน
ครับนั่ง
นี่ทางลง เป็นเจดีย์อะไรครับลุง
ครับจำมาบุกเขามาสร้างไว้นานมาก
เหรอ
เป็นเจดีย์ทั่วไปแหละแต่นี่มันไปอยู่
อ๋อ
บนหินอยู่ในกลางคลองฮะ
อ๋อ
ตลาดมันก็เก่าแก่มากนะนี่ก็มูรณะทำบุญให้เขาทุกปี
อ๋อ
แล้วทุกปีใหม่ ถึงเวลาเทศกาลปีใหม่ทุกครั้งแล้วก็ไปทาสีทาอะไรแล้วก็นิมนต์พระมาทำบุญให้เขา
อ๋อ ครับ อืม
เจดีย์นี่มันก็200 กว่าปีมาแล้ว
โอ้200 กว่าปีเลยเหรอ
200 กว่า ตลาดเก่าแก่มากทำไมมูรณะก็เก่ามาก
ครับ
ครับ นี่ก็มูรณะให้คนมาเที่ยวสักการะขอพรกัน ครับ แล้วแต่จะขออะไรกัน
อ๋อ
ครับ คนเข้าขอเลขได้เลขแล้วก็
เออขอเลขได้เลย
เอาไข่มาเยอะแยะเลยไข่เป็นร้อยๆเลยแล้วก็ไม่เอากลับ
เหรอ
กินกันไม่ไหว
อ๋อ
ก็ได้สมความปรารถนาเขาไงครับ
ครับ ก็แก้บนด้วยไข่เหมือนกันเหรออ๋อ
ไข่ก็ได้ดอกไม้มั่งอะไรก็ว่ากันไป
แล้วแต่จะบนไว้ใช่ไหมอ๋อ
แล้วแต่เราจะ บนไป
โอเคถึงแล้วครับเจดีย์กลางน้ำ ไปทางไหนครับ โอเค อ๋อก็จะมีสะพานเล็กๆเข้าไป
ตรงโน้นมีที่พักแน่เลยพ่อเนาะ
ไหน
ตรงโน้นอ่ะ
มันก็อยู่ฝั่งนู้นนะสิ มีแล้วคิดว่าจะไม่เต็มเหรอ <laughs> มันมีหมดเลยแต่คิดว่ามันจะไม่เต็มเหรอ
นี่แหละได้ที่เที่ยวไป เที่ยวไปเรื่อย
เที่ยวไปเรื่อยนะ ที่พักไม่มีเข้ามาอีกทีอะ <laughs> เมื่อกี้
ไปนั่งแต่รถหาที่พัก
คุณลุงว่าอะไรนะ
เจดีย์200 ปี
เจดีย์200 ปีนะครับก็
พี่ไม่ใช่ลง
พี่ใช่ไหมเอาเรียกพี่กับพี่ อะไรปลา
ปลาเล็กนี่ปลานั่นน่ะเนาะปลาที่เราปล่อยโรย ปลาเป็นปลานั่นน่ะพวกปลาตีนเล็กอ่ะ เหรอ จริง
ทีมงาน
นี่ฉลามน้อยวะ
วันนี้ยังไม่รู้จะไปนอนไหนเลยตอนนี้ไม่มีที่พักนะครับเต็ม <laughs> เดี๋ยวต้องขี่รถไปเรื่อยๆนะครับขี่รถไปเรื่อย มันต้องมีสักที่แหละ อ้าว
มาถ่ายรูปหน่อยดิ
นู่นครับเห็นขาวๆไกลๆนู่น ก็น่าจะเป็นที่สักการะตรงบริเวณนี้ ไปคงไม่ไปไม่ถึงไปไม่ได้นะครับ
ขายไปแล้ว 100 รางวัลกลางน้ำนะคะ
ตรงกลางเจดีย์ ไปตรงเจดีย์อยู่
รางวัลกลางทะเลค่ะ100เดียวนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่สักการะบูชาเนาะ
เจดีย์กลางน้ำนะคะไหว้แล้วไม่เจ็บไม่จนนะคะ
ไปไปไป ไป
เดี๋ยวการดีนะคะลูก
ไปไป
6 ล้าน100เดียวจ้ะ
ร้านร้อยเดียว
6 ล้านเลย
จ้า
ลงทุน100 เดียวได้6 ล้าน
จ้ะ ลงทุนนะคะ
<laughs>
นักลงทุนควรไม่ควรพลาดนะคะ6 ล้าน100เดียวทุกใบเลยจ้ะ
ก็มี
อยากรวยต้องกล้าลงทุน
บทสวดมนต์บูชาเจดีย์นะครับ
แต่ถ้าอีก2 งวด ถ้าไม่ขายใบ80ผมจับนะ
ก็อธิษฐาน ได้เลยนะครับ
ใคร
ไปรับมาก็ได้เท่าไหร่แล้วเนาะ
จับจริงเปล่าแค่นี้ 11
เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่เลย จะสมหวังตามปรารถนาไหมก็มาเลือกเอานะครับตาม
เอาเลือกเอาเลยค่ะ
นี่เจ 12
นี่จะเอาจอผ่าโลกคะเนี่ย
11 ไม่มีแล้ว
<laughs>
12
11ไม่มีนะอยากได้11
เอา12ไปก่อนนี่แหละ แผงนู้นยังอยู่
มี11
ไม่รู้ ลืมไปแล้วนี่
มีไหม11
นั่นน่ะเหมือนยังอยู่นั่นน่ะแผงนั้นน่ะยังอยู่
นี่ไงได้ 11เลยนะ 11 80เอา
8ฮะ หนูขาย80ค่ะแต่ขอค่าบริการนะคะพี่20 บาทเอง ผมขอไม่เยอะขอ20 บาท
<laughs>
อ่ะเนาะ ปีใหม่ อย่าคิดเยอะอ่ะ
อย่าคิดเยอะ
คิดเยอะแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับ เอาไปด้วยเนี่ย
ใครถ่ายรูปตรงโขดหิน ครับอันนี้ก็เป็นประวัติสะพานไม้ไหว้เจดีย์กลางน้ำนะครับ สะพานแห่งศรัทธา
ทะเลนะ
อืมใช่ใช่
แม่ปู
ไหน เออนะมีปูอ่ะ
ปูปลาเต็มเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ยมันปลาเต็มหมดเลย
มีปะการังเล็กๆด้วยนะพ่อน่ะ
อืมไปไป
มีปะการังเนี่ยทีมปะการังเนี่ย
น้ำปลาเลยก่อน
ระวังตกนะ อ่ะเดินทางกลับดีกว่า ไปในจุดไหนต่อหาที่พักก่อนเนาะ